เขย่าวงการละครขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเลยค่ะ แค่เห็นเคมีของคู่พระนางพระเอกป้ายแดง กลัฟ คณาวุฒิและสาวเจนนี่ ที่มาประกบคู่กัน fitting ละครโรแมนติกที่ทุกคนรออัปเดต เรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาร์ของผู้จัดพี่ไก่วรายุฑซึ่งทุ่มทุนแบบสมศักดิ์ศรีจัดเต็มหน้าผม costume แบรนด์เนม ให้เห็น character กันชัดๆกับเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์สาวสุดปัง คุณวาวาสิตา ที่จู่ๆเผลอมี something กับน้องชายร่วมบ้าน ที่เป็นช่างแต่งหน้าคู่ใจอย่างกัตงานนี้เลยต้องมีบทพิสูจน์ความเป็นชายเพื่อมัดใจซุปตาร์สุดแซ่บรับประกันความสนุกความจิ้นเกินร้อย เริ่มเปิดกล้องเข้าฉากถ่ายทำด้วยกันเร็วๆนี้ รับรองว่าฟินไม่ไหว สีสันบันเทิงจะรีบนำมาเสิร์ฟแบบจุกๆกันแน่นอนค่ะ
วันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เพราะวันนี้เราได้ทำอะไรที่เราไม่เคยได้ทำด้วยกันครับนั่นก็คือการถ่ายรูปครับผมก็จะเกรงๆเขินๆครับ
อาใช่ ดีใจค่ะ <laughs> ที่ที่ได้เล่นละครอีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอบคุณพี่ไก่ด้วยอะนะคะ
ของพี่เจนนี่จะอาจจะต้องปัดฝุ่นใช่ไหมแต่ผมอาจจะต้องเริ่มใหม่ เพราะว่าเพราะว่ามันมันค่อนข้างจะใหม่สำหรับผมเหมือนกัน
อือหือ ใช่แต่ก็แบบเขาเพิ่งเล่นซีรีส์มาไงอีกไม่นานเกินรอนะคะ <laughs> ไม่นานจริงๆ
อีกไม่นานเกินรอ
<laughs> พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ฝากทุกคนนะครับติดตามมัดหัวใจยัยซุปตาร์ด้วยนะครับผมก็คาดว่าน่าจะได้รับชมเร็วๆนี้แหละครับผมก็เต็มที่ทั้งคู่ครับฝากรับชมด้วยครับผม
สู้ๆ